สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุพาด้วยครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมคลิปนี้ แอดกับผ้า เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกๆคนมาอยู่ อืม คนกำลังไหลเข้ามาครับมาขอโชคขอชัยครับอาจารย์วัดป่าครับผมอ่าก็ถือว่าหลายท่านหลายคนไปโชคได้ชัย กับอาจารย์วัดป่านะครับเพิ่นก็ พากันหลั่งไหลเข้ามาสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อนัดหมายครับ อาจารย์วัดป่าเพิ่นก็ นัดหมายว่า หลังวันศีลเด้อสิไปนั่งเอาอีกว่าซั่นซึ่งเลขนั่งที่เขาหนึ่งเนี่ยเขาสองงวดติดแล้วครับผมเจ็ดสามงวดก่อนคือเจ็ดสามเม็ดเดียวนะครับงวดถัดมานี่ก็คือให้เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด นะครับเม็ดเดียวคือกันเป็นเลขนั่งนะครับเพิ่นไปนั่งเอาอยู่ริมโขง อ่าซึ่งเมื่อคืนนี่อาจารย์เพิ่นก็ไปนั่งมาแล้วเพิ่นก็นัดว่าเออมื้อนี้เขามาเด้อโยมพี เออเขามาเอาตัวเลขตัวเบอร์ว่ามันสิเป็นจังไดตัวเลขตัวเบอร์ว่าซั่น แต่ผมเขามาช่วงเช้าก็ปรากฏว่าคนเต็มครับอืม คนเต็มเนียนอ่อนๆคนหลายวันต่อไป ยังบ่มีโอกาสได้คุยกันกับพระคุณเจ้ายังบ่ได้มีโอกาสคุยกันกับ อาจารย์อยู่ นะครับซึ่งจังไดก็แล้วแต่นะครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิ ถ้าขึ้นไปสัมภาษณ์อาจารย์ นะว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดไปถามไปสอบไปถามเอาตัวเลขตัวดิบตัวดีฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน อืม ฉะนั้นแล้วหลายท่านหลายคนที่เข้ามานะครับอ่าให้แชร์ข่าวสารนี่กันไปครับผมช่วยแชร์กันออกไปนะครับแชร์แชร์กันออกไป อ่า ให้ ข่าวสารนี่นะครับถึงพ่อพี่น้องที่เพิ่นบ่มีโอกาสได้เบิ่งบ่มีโอกาสได้ติดตามเนาะเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งโดยส่วนมากผู้ติดตามคลิปไว้เท่านั้นค่อยสิเด้งขึ้นมาให้เห็น อ่า ฉะนั้นแล้วก็ติดตามไว้ครับอ่าแชร์กันออกไป ข่าวสารบ่แม่นแต่ว่าอ่า เพิ่นบอกหวยอย่างเดียวทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นก็ยังสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอีกนำนะครับได้ยินข่าวว่ามื้อนี้เอื้อนเข้ามานี่เพิ่นสิประกาศข่าวว่า อยาก อ่าเฮ็ด กองผ้าป่ากองละบาทครับผม ผ้าป่ากองละบาท เพื่อที่สร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่อยู่หน้าพ่อพี่น้องที่เฮาได้เห็นนำกันอยู่นี่ละ อาจารย์เพิ่นบอกว่าโอ้อย่าไปเฮ็ดกองหลายๆกะเทียเด็กเล็กเด็กน้อยผู้เพิ่นบ่มีเงินมีทองอ่าเป็น เพิ่นอยากเฮ็ดบุญเออเกิดมาชาตินึงเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ เพิ่นบ่มีโอกาสสิได้เฮ็ดย้อนว่าเพิ่นบ่มีเงินเฮ็ดจังไดผู้ที่บ่มีสิมีโอกาสได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำก็คือ เฮ็ดผ้าป่าแค่กล่องละบาท อืม ผ้าป่าสร้างศาลาปฏิบัติธรรมสร้างศาลา อ่าโรงรักษานี่ครับผมเออกองละบาทเพิ่นวางซั่น เออมื้อนี้ก็สิได้เข้าไปเว้าไปคุยกับเพิ่นว่าเพิ่นอ่าสิทอดมือใดจังใดนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาชมอยู่นะครับเพื่อสนใจ นะครับตอนนี้เพิ่นก็เริ่มเทคานแล้วละครับอ่าศาลาปฏิบัติธรรมนี่เทคานเบ็ดเสร็จเรียบร้อย อ่าหลังจากเพิ่นเทคานเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าเนี่ยเพิ่นก็กำลังเอาขี้ดินลงนะครับเอาขี้ดินลงอ่าเทคานแล้วเพิ่นก็สิลงขี้ดิน อ่า โอ้สัญญาณเน็ตก็บ่ดีเลย สัญญาณเน็ตบ่เห็นหยังเลย นี่ครับผมอ่าตอนนี้ดินก็ได้หนึ่งสองสามสี่รถแล้วครับผม ทั้งเบิดอาจารย์ว่าสิประมาณยี่สิบถึงสามสิบรถนี่อาจารย์ว่า อ่าสิเทเขาเพื่อสิได้เทพื้นเนาะ อ่าตอนนี้เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเทิงศาลาบรรยากาศเพิ่นเป็นจังไดแน่ผู้ที่เพิ่นลั่งไหลกันเข้ามา ขอโชคขอชัย อ่าลั่งไหลกันเข้ามาขอโชคขอลาภเนี่ย เออเป็นจังไดแน่เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศว่าอาจารย์มันว่างไปสิไปถามตัวเลขนะแอมแปะ อ่าสิพาแอมแปะ อืม นี่ครับผม อืม เดี๋ยวเฮาไปส่องๆมันก่อนเอ่อคันเพิ่นว่างเฮาก็สิเข้าไปถามว่าตัวเลขตัวเบอร์เพิ่นได้ตัวใดสำหรับมื้อนี้ครับผม โอ้คุณครับลั่งไหลกันเข้ามาแต่บุญเดือนสี่ก็บ่หลายปานนี้พ่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เออเอาเพิ่นเข้ามาเอาโชคเอาชัยเพิ่นเข้ามาเปิดดวงครับผม อ่าคาดการณ์ว่าสงกรานต์ในแห่งสิมีหลายครับผมสงกรานต์นี้เข้ามาร่วมหมื่นคนนะครับที่เข้ามาเปิดดวงเอาโชคเอาชัยเปิดดวงเอาโชคเอาลาภ อ่าผู้ที่เฮ็ดการเฮ็ดงานก็อยากมาเปิดให้เจ้านายฮักเจ้านายหลงให้เจ้านายอุปถัมภ์ค้ำชูเพิ่นก็สิเดินทางเข้ามาช่วงสงกรานต์ติดต่อกันเข้ามากับแอดไลน์ครับผม เออ คุณครับผม ให้ว่าที่ที่เขามาเมื่อนี้ก็ มีมาหลายครับผมแต่ว่าอ่าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆผู้ที่เขามาถึงแล้วก็เปิดดวงก่อน นะครับ เออสงกรานต์นี่ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยแลนด์ ครับผมปีใหม่ไทยแลนด์เนาะหลายท่านหลายคนก็จะเดินทางเข้ามา เปิดดวงเปิดโชคเปิดชัยครับ ทางอาจารย์วัดป่า อ่า หกศูนย์หกหนึ่งบ่ต้องไปถามดอกแน่ คือได้เร็วแต่หกศูนย์หกหนึ่งว่าซั่นอืม อ้าว อืม เลขหกศูนย์หกหนึ่งว่าซั่นว่าเลขอาจารย์ผมยังไม่ได้เข้าไปถามครับคนหลายอยู่ตอนนี้เนาะเดี๋ยวสิพาเข้าไปถามเดี๋ยวผมพาไปซองเบิ่ง ว่าอาจารย์เพิ่น อ่าว่าจังไดแน่ครับผม เอาฉะนั้นแล้วสงกรานต์นะครับเด้อพ่อพี่น้องครับผมเรามีนัดกันที่ อ่า สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านจอมศรีนัดเปิดดวงเปิดโชคเปิดชัย อ่า นัดเปิดโชคเปิดลาภวันต่อไปเปิดหน้าที่การงานเปิดทุกสิ่งทุกอย่างเปิดมงคลชีวิต อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดแล้วอ่ากลับไปหลังสงกรานต์สิได้พบพ้อแต่สิ่งดีๆตัวปีใหม่เทื่อนึงก็เฮ็ดเทื่อนึงครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเขาไปส่องเบิ่งครับว่าเป็นจังไดสถานการณ์ทั้งใน อืม โอ้นี่ครับผมเพิ่นกำลังเปิดดวงครับผมโอ้ตอนนี้เพิ่นกำลังสวดครับผม โอ้อาจารย์ยังบ่ว่างหรอกครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเว้า นัวหัวมวนกันไปสักก่อน จักหน่อยอาจารย์เพิ่นยังบ่ว่างนะครับเดี๋ยวสิพาเขาไปถามเลขถามเบอร์ อ่าแล้วก็ถาม อ่าหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจารย์เพิ่น หมุนขนาด ครับผมตอนนี้ก็กำลังจะทำพิธีเปิดดวงนะครับ
เขาเบิดแล้วบ่น้อครับ เบิดแล้วบ่
อืม
คันเขาเบิดแล้วก็เอาได้เขียนใส่มือเด้อไปเขียนใส่หัวเขาก็ได้ กระด้มใส่มือก็ได้ได้
คุณพาโชค
มาบ่ทันบ่แม่
บ่แล้วมา
ว่า อืม นี่ครับผม อ่าเพิ่นได้โชคเบิ่งหนึ่ง อ่างวดเบิ่งหนึ่งนี่เนาะเพิ่นได้โชค อ่ามื้อนี้เพิ่นก็มาถ้าเอาโชคเอาชัย เดินทางมาเปิดดวงพร้อมลางคนเปิดแล้วก็เปิดอีกว่าซั่น เปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกเดินทางมาก็
กระด้มใส่มือก็ได้ครับร่วมแม่ครับ
อ่ามาเอาโชคเอาชัยพร้อม อ่าแต่อาจารย์เพิ่นยังบ่ว่างหลังจากเปิดดวงแล้วแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ก็คือสิได้ตัวเลขตัวเบอร์ฝากตอนพ่อพี่น้องอยู่ ครับผมจังไดก็อดใจรอสักครู่เด้อครับพ่อพี่น้องครับผม อืม ขอบคุณครับผมรถจอดกันเป็นแถวเนาะอ่า โอ้ดีใจนำเพิ่นเพิ่นได้โชคได้ชัยลางคนก็ได้สามตัวตรงลางคนก็ได้สามตัวอ้อม อ่า แล้วแต่ผู้ใดสิโชคลาภวาสนาเป็นจังไดลางคนได้ตัวเลขไปก็บ่ได้จักบาทซื้อบ่ได้ว่าซั่น อ่า ลางคนซื้อก็บ่โตดก็มีลางคนก็ได้เออก็บ่ได้ อ่าคลิปนี้ผมก็สิเฮ็ด คลิปไว้ประมาณจักสิบนาทีเด้อพ่อพี่น้องจักสิบกว่านาทีนี่ล่ะ เดี๋ยวผมเข้าไป อ่า ถ่ายทำ ผมจะเฮ็ดเป็นคลิปอ่าคลิปนี้ไลฟ์สดแต่ว่าคลิปหน้าสิเฮ็ดเป็นคลิปเป็นคลิปสัมภาษณ์อาจารย์ ว่าได้ตัวเลขตัวเบอร์ตัวใดเนี่ยนะครับเดี๋ยวสิพาเขาไปสัมภาษณ์อาจารย์ อ่า จังไดพ่อพี่น้องก็ รอสักครู่พี่น้องก็ รอสักครู่นะครับผม เพราะว่าอาจารย์ยังบ่ว่าง นะอีกบ่เกินอีกจัก ครึ่งชั่วโมงนะครับนะ อาจารย์ก็สิว่างได้เว้าได้คุยกันนะครับ
เอาละเนาะ
อ่าบ่เป็นการเสียเวลาเปลืองถ่านพ่อพี่น้องเนาะเปลืองแบตเตอรี่พ่อพี่น้อง
ปริตวาเมตังสัพเพตาปะทะ
อ่าเดี๋ยวแอดก็สิ จบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซังก่อน นะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์อาจารย์แล้วแอดก็ค่อยสิลงคลิปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ตา อาวิเกตกิตาปริตังภานันต
อันนี้เฮาถ่ายทำให้กันเบิ่งว่า ความพร้อมเป็นยังไงมั่งอืมอาจารย์เพิ่นได้มาไปจังไดในลักษณะใด
สักเค
นะครับแอดก็ยังบ่ได้มี
กาเมจรูเปกิริสิขรตเทจันตาลิเค
โอกาสได้เข้าไปคุยแต่ว่าได้ยินว่าได้มาแล้วล่ะตัวเลขได้เมื่อคืนนี่ล่ะเพิ่นไปนั่งเมื่อคืนนี่
วิมา
อ่าจึงจึงสิเป็นตัวเลขตัวใดนะครับผม
เน
เดี๋ยวก็เบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับ
อิ เป ระเทจักขเมตรุณวะคหเนเกหะวันทุหิเกเต